สักทองนะคะ อันนี้อายุได้7 ปีอะค่ะเพื่อนๆ ค่ะ7 ปีนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ค่ะ เป็นสักทองนะคะ งามมากๆค่ะเพื่อนๆอยู่ถนนเข้าบ้านนะคะ บ้านไร่ปลายนานะคะเพื่อนๆทางเข้าบ้านนะคะ ปลูกเป็นแนวแนวเดียวฝั่งซ้ายนะคะ ค่ะ บ้านไร่ปลายนานะคะ เพื่อนๆค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ งามมากนะคะ เห็นแล้วก็ ดีใจกับเจ้าของต้นไม้นะคะ อีกหน่อยเขา10 ปีขึ้น 15 ปี 20 ปีเขาก็สามารถตัดไปใช้ได้แล้วนะคะ เอาไปทำบ้านหรือไปทำเฟอร์นิเจอร์